Easy go.
สวัสดี วันนี้มาพบกับผม เอส มาตัวแทน เอ็ม นะครับ ไม่มีอะไรทำแค่ขุดไม้แล้วก็เล่นแทน เอ็ม แม่ง ในการสร้างเมืองนี้เราต้องการมีไม้ที่เยอะมาก ซึ่งผมนั้นไม่มีอุปกรณ์อะไรทั้งนั้น มันใช้เวลานานอยู่พอสมควร มันคือไผ่หรืออ้อย มันคือไผ่หรืออ้อย
เอาเอสเล่นกับกูเหรอ โอ้ อะไรวะ เล่นเลยนี่ อ่ามึงพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้นะ
กูพูดว่า
นี่เอาดีๆ พูดว่าอะไร อุตส่าห์กลับมาโอ้โห ไปส่งงานแป๊บเดียวโอ้โหหลอยโทรศัพท์หลอยโทรศัพท์ไปเล่นอีกแล้วเนี่ย
แพนด้า กูต้องการแพนด้า
หลอยโทรศัพท์กูไปเล่นอีกแล้วนี่
แพนด้าคุง กูไม่สนที่มึงพูด กูจะหาแพนด้า
ป่าไผ่หาแพนด้าไปทำไม ถ้าฆ่าแพนด้าเองก็ได้ไผ่มาเหมือนเดิม เอ้ามันใช้ดาบตีได้ด้วยเหรอ
กากไงมึงไม่รู้อ่ะ โอ้นั่นมันพี่เต้
โว้ ดีเลยเสียงเงียบๆอย่างเงี้ยเล่นมาครับไปอ่ะโอเคโอเค
กูจะกวนตีนมึงไปเรื่อยๆเนี่ย
หล่อยโทรศัพท์กูไปเล่นแม่งเดินไปส่งงานแป๊บเดียว
ส่งงานอะไรกูเห็นมึงไปออกไปคุยกับ
มีแต่พัดลมอ่ะเฮียเอาเวลา
ขณะนี้เราเรียนอยู่ที่สารวิทยา
มีแต่ส้นตีนอ่ะเอาเวลา
ซึ่ง
ไม่รู้เขาไม่รู้มั้งไอ้เหี้ย
ซึ่งเจ้าเอมนั้นเป็นเด็กที่โดนครูบ่นตลอด ว่าทำไมไม่ส่ง
ไม่ต่างจากมึงอ่ะไม่ต่างจากคนที่มันพูดอ่ะพอๆกันน่ะ
ตื้อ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 
ขาวสติ๊กมันเอามาเยอะแยะ ทางที่ดีนะเอามาไว้มุมนี้ดีกว่าเออ รอให้เอสเก็บตังค์ซื้อมาครับก่อน ถึงจะพาเล่นเซิร์ฟเวอร์ด้วยกันอ่ะ
ไม่ได้
อะไรไม่ได้
เมื่อกี้กูเห็นไก่ อูน้องแมว แมว creeper อยู่ไหน
ไม่มีเพิ่มยังไม่เช้ามันยังไม่ค่ำเลย เข้ามาทำอะไรในป่าไผ่วะ
วันนี้มาพบกับ
เวอร์ ไม่โปรโมท
เป็นรายการทำอาหาร ซึ่งเขาอยู่ในป่าไผ่ซึ่งพ่อเขาจะพูดว่า อืม อีกาหม้อขนาด
อืม อร่อยนำมาโชว์
ไม่ใช่ อีกาหม้อขนาด
ไอเอสฆ่าไก่
พี่เจไปแล้ว
แจ้ไหมนะ อ้าวอันนั้นมันเลือกอันนั้นมันลุงพี มีกี่ช่อง
เฮ้ยแพนด้า น้องแพนด้า
พ่อ เอออยากรู้อะไรไหมนายมาครับอะว่าอ้อยอะสามารถทำเป็นกระดาษใช่ไหมแล้วกระดาษมันสามารถกินได้เพราะว่ากระดาษมันหวานเพราะว่ากระดาษทำมาจากอ้อย
กูไม่เล่นมุกนี้
โอ้อะไรวะเล่นซ้ำอ่ะโอ้ กระดาษหวานอ่ะ แล้วกระดาษก็ไปทำสมุด สมุดก็ยังหวานอ่ะเพราะว่าหน้ากระดาษ แล้วรู้ว่าไอ้เนื้อวัวไอ้หนังวัวมันยังไม่ได้ล้างเว้ยมันตัดมาแล้วมันก็มาคาบเลยเว้ย
โอเคเพิ่งรู้
มึงจะคาบจอบไปทำไม ปลูกแค่สองเม็ดเนี่ยนะ
อันไหนมันเร็วกว่ากันวะ โอเค
ดาบเร็วอ่ะ
ดาบเร็วสุด
ความรู้ใหม่เนี่ย โอเค ก็ อะไรวะ จบคลิปตอนตอน อี พี แรกไปก่อนนะเอ็นเล่นน่ะ โอเค
ยัง ยังไม่จบ
ไม่จบเหรอ
แค่หกนาทีเอง
คิดว่าหกนาที export ไม่นานนะไอ้เนี่ย
ไม่นาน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  ไม่นานสำหรับกู
สิบสองนาทีแม่งชั่วโมงหนึ่งอ่ะคิดดูดิ หกนาทีน่าจะครึ่งชั่วโมงอ่ะ export อ่ะ
รู้ไหมไผ่มีประโยชน์ในการทำทำเป็น ถ่านแทนถ่านแทนถ่าน
เฮ้ยได้เหรอ
ใช่ มันใช้มันเราขุดแล้วมันได้เยอะไง มันก็ใช้แทนถ่านได้ กูฆ่าแพนด้าเลยไอ้สัตว์
อ๋อใช้เชื้อเพลิงเป็นเชื้อเพลิง
กูไม่ไหวแล้ว เออ นี่แหละโอ้เหี้ยหายาก
อะไร
น้องแพนด้า หายากด้วยนะ น้องแพนด้า กูบอกให้มึงโตน้องแพนด้า กูขุดเลย
ตกหลุม มองไม่เห็นหลุมว่ะ
แปลกนี้ก็ได้ แปลกนี้ก็ได้อะ
หลุมดูหลุมให้ดี
หมูเจอกันในคลิปหน้า